เราสวัสดีชาว อาร์ หก ทุกท่านครับผมตอนนี้เข้ามาสู่ในส่วนของ site ที่สอง site ใต้ดินนะครับผมวอน อาร์ หก นั่นเองครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะฮะเราเข้ามาสู่ใต้ดินกันนะครับก็ต้องบอกนะฮะว่า site ใต้ดินเนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นกันไปในคลิปก่อนนะครับผมในส่วนของชั้นสองเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะว่าใต้ดินได้บอกไอเดียไปแล้วว่า จุดที่มันน่าสนใจของ site ใต้ดินเนี่ยคือถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาจี้ตรงเนี่ยนะครับผมแล้ว gunfight คุณแพ้มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ site เนี่ยแทบที่จะแทบที่จะระเบิดทันทีนะครับโดยเฉพาะความน่ากลัวจากการที่มาจี้ site บริเวณฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ใต้ดินนะครับผมแล้วเข้ามา plant ตรง security ตรงนี้เลยนะครับอันนี้น่ากลัวมากในกรณีของการที่จะเข้ามาทั้งโรงรถแล้วชนะ gunfight บริเวณโรงรถเนี่ยอาจจะยังไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดเสียเซิร์ฟเวอร์เร็วนะครับผมมันแทบที่จะกลายเป็นว่าฝั่งบุกเองมีโอกาสที่จะได้คุมจังหวะว่าจะเตรียมตัว plant ในส่วนของ site นะที่อยู่ชิดกับทางเซิร์ฟเวอร์เลยหรือไม่นะครับผมทีนี้ประเด็นก็คือว่ากลับกันก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถที่จะตั้งหลักนะครับผมแล้วก็ตั้งรับฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ได้ในระดับเอาแค่เอาแค่ระดับหนึ่งนะไม่ต้องแบบไป perfect เวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ดินเลยนะฮะหรือว่าจะเป็นบันไดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่เราสามารถโฮได้หรือแม้กระทั่ง รู้การเคลื่อนไหวบริเวณ square ชั้นหนึ่งได้การได้หนึ่งระดับฝั่งบุกเองอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาติดเข้ามาแล้ว challenge แล้วมันค่อนข้างลำบากเขาก็จะเกรงใจละนะครับและประจวบเหมาะกับในเรื่องของความที่ด่านมันใหญ่ของฝั่งแบงค์และมีคนไหลทางด้านฝั่งของโรงรถแล้วมันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันมันกลายเป็นว่าพวกเขาจะเสียเวลาและก็คือจะเข้าในส่วนของฝั่งรับนะครับผมในการที่จะป้องกันได้ทั้งสอง site แบบค่อนข้างที่จะมีโอกาสชนะสูงมากๆนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นว่าทีนี้ประเด็นก็คือโดยธรรมชาติทั่วไปตอนนี้หลังจากที่ตกผลึกกันมาโดนกันมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือเก่าหรือมือใหม่ก็จะรู้กันโดยธรรมชาติว่าเฮ้ยมันควรที่จะต้องยึด ไล่เจาะ hatch ไหม นะครับผม ที่มันอยู่ในแอดมินตรง Open Area ใช่ไหมนะครับผมที่มันอยู่ตรงฝั่ง square นะครับผมเพื่อที่จะได้ไล่ทางด้านบริเวณหลังเซิร์ฟเวอร์อย่างเก่งก็คือตรงนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะไล่หลังเซิร์ฟเวอร์แล้วฆ่าเขาได้ถ้าเกิดเขาไม่ยอมกลับอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดสมมติเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนที่เล่นอยู่ใน site บริเวณตัวฝั่ง Security มันเล่นยากและมีโอกาสที่จะส่งของมาบริเวณที่เขายืนประจำตรงฝั่งของแดงก็ได้ ใช่ไหมนะครับผมมันมีโอกาสแบบนี้ถ้าเกิดเปิด hatch มันก็สามารถที่จะไล่ตรงนี้ได้ล็อกไม่ให้เขาวิ่งตัดเข้ามาได้จากบริเวณ hatch เห็นปะ คือมันทำให้ฝั่งบุกมันเล่นง่ายกว่าถ้าต้องตีข้างบนแล้วเปิด hatch ได้ นี่ก็คือที่มาของการ นำเสนอในเรื่องของการ set site เบื้องต้นของ site ใต้ดินที่ด่านธนาคารในคลิปนี้นั่นเองถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมเรามาดูในเรื่องของ Reinforce กันนิดหนึ่งเพราะว่า Reinforce ไอ้ด่านเนี้ยค่อนข้างที่จะต้อง ต้องบอกไงใช้สิบแผ่นครบเลยนะครับสิบแผ่นนะขอย้ำนะครับมีตรงไหนบ้างมาดูกันอ่ะไล่มาจากชั้นหนึ่งก่อนนะครับผมชั้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของด้านของล็อบบี้นะฮะที่มันเป็นเข้าเข้ามาตรง เอ ที เอ็ม นะครับผมหนึ่งอันลิฟต์นะครับผมชั้นหนึ่ง หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะมี hatch นะครับผมสองอัน ในอันหนึ่งอันแอดมินหนึ่งอันที่มันเป็นในส่วนของ Open Area หนึ่งแผ่นที่อยู่ตรงในส่วนของตัว Open Area ที่มองปรินเตอร์กระโดดเข้านะครับแล้วก็มาปิด hatch นะครับผมตรงนี้นะฮะตรงฝั่ง square อีกหนึ่งแผ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแผ่นละ ถ้าบอกว่าสี่แผ่นที่เหลือเนี่ยจะไปใช้ใน site นะครับไปที่เป็นฝั่งของล็อกเกอร์นะครับผมตรงนี้หนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็ทำ line of sight ทำ rotate ไว้เอาไว้มองนะฮะคนที่ลงมาตรง main นะครับผม rotate นี้เอาไว้เข้าออกนะครับผมเผื่อว่ากรณีที่ตรงนี้เปิด hatch แล้วเขา drop ลิฟต์ลงมาแล้วมาสู้ challenge เราจะได้มีพื้นที่ในการที่จะ เอ่อถ่ายตำแหน่งตัวเองนะครับผมกลับเข้ามาหรือว่าจะกลับออกมาตั้งหลักได้ ในกรณีที่เขาเปิด hatch แล้ว drop มาตรงนี้เหมือนกันโอเคไหม แล้วก็จะมี reinforce สามแผ่นนะครับผมใช้ตรงนี้หนึ่งแผ่นนะครับผมที่ตรงในส่วนของเอ่อไฟแดงใช่ไหม จะได้เป็นจุดตำแหน่งการยืน อันนี้จะเป็น rotation แบบเว้านะครับผมอันนี้เป็น rotation แบบวิ่งนะครับผมแล้วก็ reinforce สองแผ่นตรงที่มันติดกับทางด้านฝั่งของเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นั่นเองครบแล้วสิบแผ่นนะถ้าบอกว่าตอนนี้ไอเดียหลักๆจริงๆเนี่ยที่อยากจะให้จำก็คือว่าถ้าเกิดสมมติเป็นมือใหม่นะครับ คุณก็แค่ต้องจำพอว่าเฮ้ย reinforce สองแผ่นเนี้ย คุณทำยัง reinforce แผ่นทั้งหมดเนี่ยคุณปิดยัง เอาแค่นี้ก่อนเลย reinforce ตรงอื่นยังไม่ต้องจำมากนักนะครับผมเอาให้มันรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคู่ต่อสู้เข้ามาเนี่ยมันจะเจอสิ่งกีดขวางนะครับผม ที่ทำให้พวกเขาเล่นฝั่งบุกเล่นลำบากนะเบื้องต้น คุณเลือกเอาว่าคุณจะเข้ามาแตกไหมแล้วส่วนที่เสริมมาต่อก็คือกล้องนี้สำคัญมากกล้อง bulletproof ฝึกติดตัวไว้นะครับเพราะว่าประเด็นคือในโรงโรงรถเนี่ยมันจะมีโรงรถที่เป็น default เนี่ยที่อยู่ด้านนอกที่เอาไว้มองซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันแตกเร็วมากนะครับผมจังหวะต่อมามันเลยกลายเป็นว่ากล้อง bulletproof ตัวนี้จะเป็นการมองเห็น นะทั้งหมดโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปลืองตัวเข้ามาจะมาเปลืองตัวก็กรณีที่เขาเดินดันเข้ามาลึกแล้วทำลายกล้องนี้ทิ้งแล้วเราไม่มีข้อมูลแล้วก็รอสู้ อันเนี้ยเห็นปะมันทำให้เราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของ เครื่องทุ่นแรงนะครับ ได้ข้อมูลด้วยอย่าง bulletproof ตรงเนี้ยอยากให้จำไว้ เนี่ยก็คือจะเป็นไอเดียสำคัญนะครับผมที่เกิดขึ้นในส่วนของอ่า การเซตไซต์เบื้องต้นที่ใต้ดินของด่านแบงค์ที่เหลือทุกคนก็จะเห็นนะฮะว่าจะมีของถ่วงนะครับผมของถ่วงซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเห็นว่าทั้งแข่งทั้ง high rank เนี่ยโกยงโกโยนะหยิบกันมาสบายเลยนะครับตรงนี้นะครับนะ bulletproof ถ้ามีก็แปะตรงนี้ด้วยจะเอาไว้มองสู้ได้นะครับหรือหรือสักอย่างที่เป็น info นะครับผมนะถ้า advance หน่อยเริ่มชินก็จะเป็นในส่วนของ Echo Yokai เอามาซ่อนไว้แล้วรอ active ตอนที่จะมาแบบว่าสืบข้อมูลว่าเขาจะเล่นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอเคปะ เอ่อ มีอะไรที่น่าสนใจอีก ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมที่เหลือก็ต้องดูที่ Operator นะครับผมถ้าเกิดทำให้ในส่วนของแผนนี้ดู work และสมเหตุสมผลนะมันจะต้อง combo คู่กันสามตัวหลักก็จะมีในส่วนของคาอิดนะครับมีมิล่ามิล่าเนี่ยแปะตรงกระจกแดงแล้วมองนะครับผม แล้วก็จะมีโกโยที่แปะไฟอันนี้ไว้สักสองอันสามอันอันหนึ่งวางไว้ตรงในสองบริเวณที่ลงจากบันไดกลางลงมาบันได main ลงมานะแล้วจุดไฟส่งเวลาไว้ยี่สิบวิอะไรเป็นต้นนะครับผมก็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 ประมาณนี้นะครับที่เหลือเนี่ยเอาไว้สร้างโซนอาซามิเล่นเซิร์ฟเวอร์หรือจะเป็น smoke เล่นเซิร์ฟเวอร์ก็ได้หรืออาซามิมาช่วยโบกได้ทั้งสองตัวถือว่าเป็นตัวโอเปอเรเตอร์ที่ดูดีมากๆและทำให้ไอเดียทั้งหมดที่ผมบอกไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากมายสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับผมถ้าอิดเนี่ยนะฮะการในเรื่องของไฟฟ้าตรงฝั่งแอดมินตรงนี้ครับผม นะการไฟฟ้าบริเวณของฝั่งอันนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเอาชัวร์เลยคือ hatch ถ้าพูดถึงความสำคัญลำดับต้นๆที่อยากจะให้ แปะไฟฟ้าไว้ค่อนข้างที่จะแบบว่าชัวร์ๆเนี่ยคือจะเป็น hatch ที่อยู่ในแอดมินแปะจากด้านล่างนะนะครับผมแปะจากด้านล่างที่มัน hatch เป็นแอดมินซึ่งมันก็คือจะเป็น hatch นี้ครับผม ผมอันนี้ไว้คล้องกัน นะส่วนสองอันที่เหลือเนี่ยนะครับผมอีกอันหนึ่งที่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 ใครสามารถมาได้เลือกได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอันที่ผมชอบนะครับผมก็คือจะเป็นบริเวณนี้ปิดๆไปเลยนะครับถ้าไม่ได้ high tier หรือแข่งจริงจริงจังหรือจ๋าขนาดนั้นน่ะ hatch นี้เอาไฟฟ้ากันไว้ก็ได้นะครับผมทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เลขอันนึงที่เป็น choice ทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนพอๆกันคือเอา Kaid เนี่ยมาแปะบริเวณที่ส่วนของเป็น hatch ที่อยู่ตรงห้องทอง ซึ่งมันคือบริเวณนี้ที่เกิด drop มันก็จะแปะบริเวณนี้ก็ก็คืออย่างน้อยก็คือก็สบายใจได้เพราะถ้าเกิดเขาอยากจะเจาะจริงๆเขาต้องเตรียม อี เอ็ม พี มาเองเขาต้องเตรียมอะไรตัวเจาะมาเองเขาต้องเอาคนมาสองคนเองใช่ไหมในการที่จะมาเจาะบริเวณนี้ในส่วนของ เอ ที เอ็ม ให้ได้ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าเราดึงให้เขาเสียเวลา ต่อให้เจาะได้เสร็จปุ๊บพอเขา drop ลงมาเขาก็ต้องติดต้องล้วงมาเข้า site อยู่ดีซึ่งมันก็ยากอยู่ดีใช่ไหมนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับนะ ก็จะเป็นไอเดียนะของในเรื่องของ Operator ที่หยิบมาใช้ได้ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ประมาณนี้แหละ Operator นะครับผมถือว่าดูดีตัว Operator ตัวเลือกทางอื่นที่น่าสนใจนะครับผมอื่นๆมีตัวอะไรบ้าง Valkyrie นะครับผมเอ่อ Melusi นะครับผม Aruni อย่างเงี้ยนะครับผมน่าสนใจเอ่อ Maestro น่าสนใจ Warden ครับผมกับทางด้าน Denari น่าสนใจนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใส่มาก็จะเป็นพวกตัว roam จ๋าๆเจ๋งๆก็อย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นทางวันทางด้าน เอ่ออะไรนะ อะไรนะ ลืมไม่ได้ไงเนี่ย Vigil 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 ตัว V ผมกำลังจะ V อะไรนะ V อ๋อ V Vigil Vigil นะครับก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเอาไว้ป่วนนะในเรื่องของข้อมูลว่าเฮ้ยหายหายหายตัวไปไหนเออ roam เหรอหรือว่าแบบยังไงกันแน่วะอะไรเงี้ยจับตัวยากนิดนึงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเนาะ นะครับแล้วเรามาในเรื่องของการสร้างห้องกันดีกว่านะครับทุกคนนะครับ อ่ะ ยาวไป นะครับผม เราก็มาสร้างมาใน layer สร้างมาเสร็จปุ๊บเราสลับมาแล้วก็มาด่านแบงค์อาหา ก็ begin yeah เดี๋ยวเราจะเอาตัว operator ที่มี speed ดีๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ อะไรนะ speed ดีๆหน่อยนะก็ มี speed สามแล้วแบบว่ามี impact ป่ะเช็คแป๊บนึงนะ เอาวางไมค์มาก็ได้แล้วมี impact ป่ะใช่มี impact มีลูกศรนะครับ นั่นคือพื้นที่มันกว้างนะครับผมจำเป็นจะต้องวิ่งให้ไวนิดนึงนะครับ ที่อยากจะ Vigil แต่ Vigil มันนั่นแหละนะฮะ
Op four has yet to locate a bomb.
เอออัน นี้เปิดทิ้งไว้ก่อน นี่แล้วก็ reinforce นะครับ ส่วนอันนี้เองเนี่ยก็เปิดให้มันแบบไม่ต้องอันนั้นมากนะนะครับเปิดแค่พอเห็นพอส่วนนี้ก็พยายามบิดๆไว้ไม่ให้มากเหมือนกันนะครับ น้อยแต่มาก ไว้ถ้าได้ก็ดีนะก็จะ work นะครับ มาปุ๊บแล้วก็จากนี้ก็เป็นเป็นวิ่งนะครับก็ป้างป้าง ก็ป้างป้าง Super Shorty มันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นมิล่านะอย่าติดสลับด้านนะว่ายละนะครับ ก็ <laughs> ต้องด้านนี้นะมิล่ายังไม่สามารถที่จะแปะข้ามทะลุกำแพงได้นะครับผม เอาโอเคอันนี้ก็เสร็จ นี่ก็จะมาตรงนี้ นี่ก็เป็นตรงนี้นะครับผม ถ้าใครมีบ๊อบไวบ๊อบไวปีปีก็วางได้เลยนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เรื่องของการ reinforce ที่เป็นบริเวณชั้น หนึ่งนะฮะ อันนี้ถ้าว่างพอก็ไปปิด barricade ก็ดีครับทำให้เขาเสียเวลานิดนึงก็ยังดีฮะระแวงว่าแบบโอ้เสียงดังเสียงดังส่วนถ้าใครมีลูกซองชินแล้วก็เปิดตรงนี้ทิ้งไว้หนึ่งรูก็ได้นะ ได้เช่นกันนะครับเราวิ่งเข้ามาแอดมิน แอดมิน let's go แอดมินแอดมินแอดมินเอ้ย แล้วก็มาตรงนี้ open area อ่าแล้วก็จะไปสองแผ่น เฮ้ยแผ่นนี้ด้วย อ่ะโอเค แล้วก็อย่าลืมเช็คนะฮะว่ามีโดรนไหม โดรนไหมแถบนี้ชอบวางมากโดรนอ่ะ เข้าไป ตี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 แล้วก็ reinforce นี้ แล้วก็นี่ ตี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 แล้วก็มีโดรนเช็ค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 โดรน ไป มาแบบนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เช็คโดรนแล้ววิ่งกลับเห็นปะครบแล้วสิบแผ่นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าค่อนข้างน่าสนใจดังนั้นตัวที่มาชั้นหนึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของวิธีการเล่นก็จะเห็นว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะ เล่นเองต่อได้คือถ้าเกิดเขาเข้า เอ ที เอ็ม เรา reinforce ตรงนี้เสร็จใช่ปะเราสามารถเล่นวิ่งข้างบนหนึ่งรอบก็ได้ช่วงครึ่งวิแรกเพื่อที่จะมาดู ว่าสถานการณ์ของฝั่งบุกเนี่ยเขามีโดรนเตรียมตัวตรงไหนบ้างนะครับผมซึ่งทั้งหมด loop เนี้ยตอนเริ่ม action phase ไปแล้วเนี่ยมันจะบวมประมาณสักเอ่อห้าวิใช่ไหมพอห้าวิเสร็จปุ๊บวิ่งจริงอีกยี่สิบสามสิบวิมันก็จะเจอจังหวะแรกไม่ว่าจะเป็นการเข้าทางไหนก็ตามทีนะครับผมในในเรื่องของไลน์วิ่งซึ่งพอเสร็จปุ๊บคุณก็ยิงฉากกลับฉากกลับทางกลับคุณก็สามารถที่จะลงทางด้านในส่วนของ square หรือจะลงในส่วนของบันได main บันไดกลางนะครับเพื่อกลับ site ก็ได้หรือจะกลับมารอสู้ตายบริเวณ Open Area นะครับเพื่อถ่วงเวลาจังหวะที่คู่ต่อสู้เขาบุกเข้ามาในฝั่ง Open นะครับผมได้เต็มที่เหมือนกันเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นแบบไอเดียของการที่ว่าเอ้ย reinforce ในการปิด hatch เนี่ยมันไม่มันไม่ได้แย่นะทุกคนที่คุณอ่ะจะได้มาปิด hatch เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการที่ คุณเนี่ยจะได้ขึ้นมาสู้กับจังหวะแรกกับในส่วนของฝั่งบุกเหมือนกันนึกออกปะแต่ก็อย่าไปสุดเกินนะถ้าเกิดสมมติว่าเอาเขาไม่ลงก็อย่าลืมนะฮะเราผมได้เกริ่นแล้วไอเดียตรงที่ว่าเฮ้ยฝั่งบุกอ่ะเขามีกล้องอ่ะที่เราอ่ะไม่รู้ว่าเขาไปตั้งกล้องตรงไหนเยอะมากในส่วนของบริเวณชั้นหนึ่งชั้นสองโดยเฉพาะชั้นสองตอนเนี้ยมันดับไปเลยเว้ยกล้องเนี่ยเราไม่เห็นจริงเว้ยว่าเขาตั้งตรงไหนบ้างแล้วกล้องพวกนั้นนั่นแหละถ้าเกิดทีมไหนเขาละเอียดหน่อยเขาดูหน่อยใช่ไหมหรือไม่แบบกล้องที่เราคิดว่าไม่เราเคลียร์แล้วมันอาจจะอยู่ในส่วนของจุดที่เราคิดคิดคิดว่าปลอดภัยก็ไม่ปลอดภัยก็ได้เหมือนกันเขาเดินมาใส่คุณก่อนได้ฟรีๆไงนึกออกปะดังนั้นคือจังหวะ ที่จะแบบเซอร์ไพรส์วิ่งไปป่วนเขาอะอ่ะโอเคเพื่อป่วนจังหวะได้ ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเสียดายนะครับผมกลับกลับได้กลับตั้งหลักก่อนในจุดที่แบบว่าเป็นมุมที่เขาต้องเดินเข้ามาหาลึกๆใส่เราเนี่ยกลับได้กลับนะครับผมกลับได้กลับอะไรก็ว่าไปเห็นปะมันทำให้คุณมีจังหวะและมีพื้นที่ในการที่จะเล่นช็อตต่อไปกว้างขึ้นนะครับผมยืดหยุ่นมากขึ้น enjoy นะฮะแล้วก็กดดันมากขึ้นด้วยเห็นปะประมาณนี้อันนี้พูดถึงธรรมชาติของคนที่เป็นตัว roam นะครับผมหรือตัว gunner ของบ้านเราอันนี้ผมเข้าใจเลยเข้าใจดีมากๆนะครับแต่ว่าพอเด่นก็คือพอจังหวะสุดท้ายทุกคนก็จะเห็นว่าตัวโอเปอเรเตอร์ที่ผมหยิบมาใช้เนี่ยมันจะค่อนข้างการันตีว่าพื้นที่พื้นทางในจังหวะสุดท้ายเองเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแกร่ง มันก็จะเหลือแค่ตำแหน่งที่คุณจะต้องเล่นให้ชินตามพื้นที่ที่ควรจะเล่น กับช่วงเวลาที่ควรจะ peek หรือควรที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวฝึกไว้นะครับผมเพราะว่าประเด็นก็คือว่ามันจะได้คุมจังหวะหรือว่าจังหวะเล่นละไก่ปุ๊บเนี่ยต่อให้เราพลาดนะครับในเวลาที่มันเหมาะสมไปแล้วเนี่ยต่อให้เราพลาด เพื่อนก็ยังจะยังยังยังมีพื้นที่กับมีของที่สามารถที่จะรอในส่วนของจังหวะในการที่จะสู้ในจังหวะสุดท้ายกับคู่ต่อสู้ที่บุกเข้ามาได้อยู่นะครับเพราะยังไงยังไงด่าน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 แบ็คเนี่ยมันเอื้อให้ฝั่งบุกเนี่ย ได้เปิดได้กดดันใส่ฝั่งรับมากกว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติเรากดดันได้ดีพอ เดี๋ยวคู่ต่อสู้ฝั่งบุกมันก็จะต้องเปิดไพ่แล้วก็พลาดเองใส่เราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอนเห็นไหม ไอเดียทั้งหมดตอนนี้ของใต้ดินก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันไซต์หน้านะครับ Open Area กับ Staff Room นะประมาณนั้นขอให้เป็นวันที่ของทุกท่านนะครับผมเล่นเรนโบว์ให้สนุก ไอ้พวก hack ไปตายซะแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดใครเลิกใช้ hack แล้วแล้วกลับมาเล่น Enjoy กันก็ยินดีนะฮะ Welcome back นะฮะสู่ฝั่งคนเป็นนะจ๊ะ <laughs> โอ้ yeah.